ครับผม ครั้งแรกนะฮะ ที่เรียกว่านำญาติพี่น้องนะที่ห่างไกลกันนานนะผม อยู่หลายบ้านหลายเมือง ก็วันนี้มีโอกาสทางเชียงตุงก็มาเยี่ยมเยือนทางเมืองสิงห์ คราวก่อนนั้นทางเมืองสิงห์ก็มาเยี่ยมเยือนทางเชียงตุงนะผม ถนนที่สามารถนำรถจากเชียงตุงมาตรงนี้ได้นะครับผม ตอนนี้เมืองสิงห์นะฮะ เดี๋ยวจะให้ดู ครับผม ครับผมนะฮะ หลังจากญาติพี่น้องที่ได้จากกันนะ พลัดพรากจากกันหลายปีนะ หลายปีทั้งนั้นก็กลับมา เรียกว่าสอบถามหากันเครือญาตินะ ที่เคยเป็นเครือญาติกันระหว่างนะฮะ เมืองสิงห์กับเชียงตุงนะ ครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นการนำคณะที่จากเมืองเชียงตุงมาที่เมืองสิงห์นะครับผม เดี๋ยวดูต่อนะฮะ ครับผมนะ ตอนนี้ญาติพี่น้องที่เรียกว่าพลัดพรากจากกันมานานก็มาสอบถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับผม จากเชียงตุงนะฮะ มาที่เมืองสิงห์ ตรงนี้เป็นชุมชนของชาวไตเหนือนะฮะ จายกดแก้ว ทางอเมริกานี่น่าจะรู้จักดีนะฮะ ครับผม เดี๋ยวดูต่อนะฮะ ครับผม บางคนก็ไม่ได้พบหน้าค่าตากันหลาย ไม่เคยพบหน้าค่าตากันนะครับผม ก็สืบลูกสืบหลานสืบ เรียกว่าพี่ๆ น้องๆ นะ ก็ได้มาเจอกันอยู่นะที่เมืองสิงห์ตอนนี้นะผม
400 เลย 400 บาทนะ 400 บาทนะ 400 บาท 400 บาทก็เป็น 400 ก็เหมือนเขามาก็อย่างขึ้นหน่อยนั่นแหละ
พี่น้องเชียงตุงกับพี่น้องนะฮะ เมืองสิงห์กำลังคุยกัน เป็นชุมชนไตเหนือนะตรงนี้ เดี๋ยวดูต่อนะ ครับผม ตอนนี้เขากำลัง เรียกว่าพี่ๆ น้องๆ กำลังสนทนากันอยู่นะครับผม แล้วก็จากเชียงตุงมาที่เมืองสิงห์นะครับผม เมืองสิงห์ แล้วก็ส่วนมากจะเป็นพี่น้องไตเหนือนะครับผม กำลังนั่งคุยกัน ถามสารทุกข์สุขดิบกันนะครับผม ตรงนี้เป็นชาวไตเหนือนะฮะ ก็ชาวไตเหนือจากเชียงตุงนะฮะ นั่งรถมาทั้งวันมาด้วยกันนะฮะ แล้วก็มาเยี่ยมเยือนชาวไตเหนือทางที่เมืองสิงห์นะครับผม สปป.ลาวนะครับผม วันนี้
ไปกับ
ครับผม ตอนนี้มานั่งริมข้างทางนะผม มานั่งริมข้างทาง แล้วก็มานั่งคุยกับชาวบ้านเขา แล้วก็นั่งคุยสื่อสารกับพี่น้องชาวไตเหนือนะ แล้วก็อาจจะได้เห็นว่าภาษาที่เขาพูดคุยกันนั้นเป็นภาษาไตเหนือ ทางเมืองสิงห์นะผม แล้วก็จะได้มาเยี่ยมญาติกันนะ ถือว่าเป็นการเยี่ยมญาติกันนะฮะ
เฮ้ย ปี้จายมีเปิ้นอยู่นำ นั้นติด นั้นติด แล้วใช่ มีขาใครก็เป็นเจ้า มันก็ว่า น้องนั้นติดในอีสวนว่า คนเมืองสิงห์ว่า มาอยู่เตียงจะมันเกิดเยอะ โจ้เปิ้นได้ปอกอยู่เมืองสิงห์ขึ้นว่า มีขาใครอยู่
โจ้เขามาอยู่เมืองสิงห์นี่มา คือเป็นฮ้องนายบ้านน่ะ เป็นฮ้องนายบ้าน จูเก่าเมียเขาจูเปิ้นมาอยู่ว่าที่นั้น จูมันปอมาเฮ็ดเวียกอยู่เมืองสิงห์อ่ะ พวกก็เป็นนายบ้านอะ ย่านอยู่ที่ไหน
อันไอ้ปู่ เมื่อเจียงตุงกี่เตอล่ะ เจียงตุงมาฮอดกี่กำ
บ่ฮอดสักกำ
บ่ฮอดสักกำเลยกะ
บ่ฮอดสักกำเตอ อ๋อ ไปฮอดเมืองเด่นก้อย
ไปฮอดเมืองเด่นนะกะ
เมืองเด่นก็อยู่ได้ปีหนึ่งนี่
ไปอยู่เมืองเด่นปีหนึ่งกะ อ๋อ
อยู่บ้านหาอะ
อยู่บ้านหาเมืองเด่นน่ะ
เฮามาถูกปัญญาถึง ที่อ่อนเฮามา
มัน เมืองเด่นนี่มันมีไปอยู่แกมเปิ้นก็ว่าเป็นบ้านไตเหนือซ้ำๆ
เป็นบ้านอยู่ บ้านหา เป็นบ้านหานี่ เป็นบ้านไตเหนือแต่ละ
บ้านหาเมืองเด่นนี่กะ ไตเหนือก็มีกะ อ๋อ จำหัว
บ้านหาเมืองเด่นนี่ ที่คนบ้านเฮาก็มาอยู่หลายเนาะ
อยู่
ปียิงอัน
อยู่มะเขือ
เป็นปียิงอ่ะ
นี่เป็นปียิงไอ้นี่ นี่ปียิงไอ้เนี่ย เป็นปียิงไอ้ ปียิงเอาอ่ะ
อ๋อ อยู่เมืองเด่นนี่กะ
อยู่เมืองเด่นไหน
บ้านหยัง บ้านหยัง
อยู่ เป็นบ้านหา
บ้านหา
บ้านหาเมืองเด่น
บ้านหาเมืองเด่นก็
อ๋อ เขาเอาเมียอยู่ เอาเมีย เอาใจอยู่ เอาดอนใจ
ดอนใจ
เอาดอนใจ นี่ลูกชาย ลูกชายขาก็อยู่
อยู่ตานั้นดินคำ
เนี่ย อยู่สามเหลี่ยมเนี่ย
สามเหลี่ยมทองคำนี่กะ
กันมาจ้ะ เขาส่งมา จะว่า
อ๋อ
มา มันนี่บ่ยังไม่สู้แต่
ครับผม ก็เรียกว่ามานั่งนะ พูดคุยกับชาวไตเหนือนะฮะ ตรงที่
ยามใดก็มันก็
นะ ชุมชนหมู่บ้านเขานะครับผม ตอนนี้หมอกเหมยตกนะ มานั่งคุยกันริมข้างทางนะครับผม หมอกเหมยตอนเช้านะ หมอกเหมยตก แล้วรถผ่านไปผ่านมานะครับผม
อันนี้เป็นร้านไอ้ เนาะ คนโต เป็นอะไรจ้า ไอ้ยี่นะ
ยี่ ยี่ตัน
ยี่ตันนะ
ปีนี้มากับไอ้ปู่ จวนลูกจวนหลานไปเจียงตุงแล้วเนอะ ไปได้อยู่เหรอ
กันลูกหลานกาจะ
เอา
เนี่ย มัน
อ๋อ
มันก็ได้ 68 ปี ปีนี้เขาก็อยู่ได้ 76
ละทาน กันจะได้ไปก็บอกกล่าวโทรหากันก่อน อยู่ว่า อยู่ก็จะได้มาจุกันไป เหมือนเฮาจะมานะ เฮาจึงโทรบอกกล่าวไว้ในดีนะฮะ กันได้ไปก็ พี่ๆ น้องๆ จะได้มาจุกัน
มีสายได้การสองปอก
สายสองปอกอะ
อยู่บ้านหัว การนอนเต็มเนื้อมีคนน่ะ
กันไปตั้งสามเหลี่ยมทองคำนี่มันหยาบอะ ขึ้นเฮือไปก็ 30 กิโลก็ถึงอะ ถึงบ้านคนกำเดียวอะ ไปตังม่านนี่มันได้น่ะเนาะ ว่าไปตังม่านนี่มันได้ เพราะว่าถ้าไปตังม่านนี่มันเปิ้นปันเข้าละ ถ้าเฮาไปตังลาว
หมู่ข้าฟานมาน่ะ
ล่องโขงอะ ล่องโขงอะ ขี่เฮือล่องโขงไป
ข้ามหมู่ล่อง
หมู่ล่องเลย
หมู่ล่องอะ ข้ามก็ขี่รถ
ข้ามเฮือก็ ข้ามเฮือขี่รถกำเดียวอะ ก็ถึงอันแม่สายอะ
อ๋อ
ข้ามเฮือขี่รถก็ฮอดถึงแม่สายกำเดียวอะ
อีกกัน ใช่กัน เฮาลุกเมืองสิงห์ไปสามเหลี่ยมทองคำ เฮ็ดจะหื้อไป
เฮาลุกข้ามโขงเลย
ฮะ ไปตางรถตางเฮือ
ไปนาเลย
ข้ามเฮือก็
ขี่รถนะ ก็ข้าม
ขึ้นรถนี่
เฮือตาไหน ตาไหน ตาไหน
ตา
เชียงแสน เชียงแสน
อ๋อ ตาเชียงแสนกะ
ตาเชียงแสน
ตาต้นเผิ้งมาไปลาวโจ้ ไปไหน
อ๋อ ต้นเผิ้ง ต้นเผิ้งเนาะ
แล้วก็คาสิโนโจ้ สามเหลี่ยมมา
ก็มันก็ไกลกันเนาะ อ๋อ ตาห้วยเผิ้ง ต้นเผิ้ง
ที่นั่นมีตาเฮือโล เฮาก็อยู่ที่นั่นเลย ว่าเขานอนห้วยทรายเนี่ย เฮาโล สาวเขาโทรกันที่นาก็สาวขำน่ะมาแหละ เฮาก็นอนโฮเทลที่นั่นน่ะ
คาสิโนโจ้ขำมาได้ ผู้ใดขำอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้ คนต่างประเทศเด้อ
หันเปิ้นไปคนต่างประเทศ ข้ามสามเหลี่ยมมาละ
สามเหลี่ยมมาได้
ข้ามเชียงแสนเกอ สามเหลี่ยมมาได้เลย สามเหลี่ยมมาเขาที่มาเนี่ย
อันนั้น ถ้าจะไปก็ไปถึงเชียงของ เขามีโขน้ำของใหญ่ๆ ไว้นะ เชียงของเขามีโข ข้ามน้ำของใหญ่ๆ ไว้
มี
ข้ามของ บ่ได้ เชียงของ กันตั้งบ้านดาน กับข้ามมาเมืองลาวอะ
ข้ามโขอะ
ข้ามโขอะ
ข้ามโขน้ำของนะ อ๋อ แม่นละ โขน้ำของนี่เขาคนเมืองนี่ คนนอกประเทศไปๆ มาๆ แล้วเนาะ
คนนอกประเทศก็มากัดคนของเนี่ย
ถ้าว่าข้ามเฮือนี่ ตั้งแต่นี่เอาข้ามน้ำที่เชียงแสนหั้น เปิ้นก็หื้อแอ่วกับเชียงแสนหั้นน่ะ เปิ้นบ่หื้อไปไกล ถ้าข้ามโขนี่เขาไป เฮาปานมาเนาะ ปานเข้าเมืองมานี่ก็ไปกี่วันที่ไหนได้ไปได้ละ อันข้ามเฮือนี่มันก็ข้ามไปแอ่วตาซื้อโคซื้อของก็ เปิ้นก็หื้อปอกละ อันนั้นนะ
ตามบอกเลยการข้ามตาเชียงแสน การแม่สาย
นอนได้คืนเดียว นอนได้คืนหนึ่ง
นอนได้คืนหนึ่งกะ
ตาต้นเผิ้ง
ตาต้นเผิ้งนอนได้คืนหนึ่งกะ อ๋อ
ไปข้างหลายคืนนี่ ไปอันนั้น เชียงของนี่ข้ามโขไปก็
เขาปานได้กี่คืน
พาสปอร์ตเดือนหนึ่งนะ
อ๋อ เอาพาสปอร์ตไปกะ โอ้ พาสปอร์ตไปก็ได้เป็นเดือนว่าแล้ว
มาจากทางไหนอะ
บ่ ว่ากะว่าละกะ
วันนั้นก็เฮาที่กาตังไหนไปตัง ไปว่า
ไป
ตอนหนากัน
ก็ลงตาเรือนะ มันก็ลงตาเรือขึ้น ดับก้าหลุด หลุดจึงจุนมาก็ก้าเนี่ย
มันอันละตากันเดียว คนละตากัน
ก็แทงแต่ที่ปลายยังแค่หนาว่านั้น
ครับผม นั่งพูดคุยกับชาวบ้านเขานะ เกี่ยวกับการเดินทางตรงนั้นตรงนี้ฮะ จากเมืองเชียงตุงมาเมืองลาวนะ จากเมืองลาวไปท่าขี้เหล็ก ไปสามเหลี่ยมทองคำ อะไรยังไงกันนะครับผม ก็ครั้งแรกนะครับผม ที่เรียกว่าเปิดทางนะ เบิกทางที่เอาทางชาวเชียงตุงมาถึงเมืองสิงห์ได้นะครับผม ก็มานั่งพูดคุยกัน มาเยี่ยมญาติกัน เยี่ยมเยียนกันนะฮะ พี่น้องไทยเหนือ เครือญาติกัน ก็สามารถมาเยี่ยมกันได้อย่างที่ผมเคยถ่ายทำนำเสนอนะครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งนะฮะ วิถีชีวิตของการเดินทางนะ แล้วก็พบปะผู้คนหลากหลาย เดินทางไปหลายที่ก็พบปะผู้คนหลากหลายนะครับผม หลากหลายวิถีชีวิต หลากหลายประเพณี หลากหลายชาติพันธุ์ หลากหลายความรู้นะครับผม ที่ผมนำเสนอนะฮะ นี่ก็คือส่วนหนึ่งในการเดินทางที่มายังเมืองสิงห์เมืองลาวนะครับผม ขอบคุณครับผม
คนนี้จะเป็นน้องชายเมเก่า คนนี้ก็เมก็จะเป็นกินเขา
ครับผม จะดูต่อนะฮะ
พี่น้องก็เสียงอ่ะ